I dare you to fix me.
วันนี้ป้านุชได้ตากกล้วยมา3 วันแล้วเนาะตอนที่ตากกล้วยป้านุชก็ไม่ได้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะมา ทำให้เขาแบนๆนะคะ ทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะเอามาวางแบบนี้เนาะ ได้เวลา3 วันแล้ว แต่ว่าป้านุชพอกดให้แบนเดี๋ยวป้านุชก็จะเอาไปตากอีกรอบหนึ่งก็เก็บได้นะคะ ทุกคน นี่นะ แบบนี้เลยเนาะทุกคน ก่อนที่ป้านุชจะทำกล้วยตากนะคะ ทุกคนจ๋าปอกเปลือกออกนะ ที่กล้วยหำๆนะ อย่าเอากล้วยเหลืองๆเนาะเอากล้วยสุกสุกแบบออกข้างดำๆเลยนะคะ ทุกคนเปลือกอะ เปลือกกล้วยก็จะออกข้างดำๆเลยเนาะให้งอมเลย แล้วก็เอาปอกเสร็จแล้วก็เอามาแช่น้ำเกลือล้างน้ำนะคะ ทุกคนค่ะน้ำรอบเดียวเนาะแล้วก็เอาไปตาก นะคะคนเขาจะมีที่ตากไงทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะทำอันนี้นะคะ ทุกคนทำให้แบนเนาะเนี่ย ทำแบบนี้เลยนะ ให้แบนหน่อยนึง ทำข้างนึงแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งทุกคนจ๋า แบบนี้ก็แบนแล้วเนาะไม่ต้องแรงทุกคนค่ะ แรงก็จะเละไงทุกคน เดี๋ยวก็ไปตากอีกรอบนะคะ ทุกคนจ๋าพอตากเสร็จแล้วก็เสร็จเลยนะคะ ทุกคนให้เขา หมาดๆซะหน่อยเนาะ ก็เก็บถ้าเขาเสร็จแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นแช่ไว้กินนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชทำก่อนนะคะ ทุกคนทำแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนจ๋านี่ สวยงามไหมคะ กล้วยตากของเรา เดี๋ยวตาม นี่นะคะเพื่อนๆ <laughs> ดูนะคะทุกคนดูนะ ป้านุช เมื่อกี้ป้านุชทำเสร็จแล้วเนาะ ก็เลยเอามาตากนะคะ ทุกคนตากแบบนี้นะ3 ชั้นเลยนี่ นะคะ นี่วิธีตากกล้วย อันนี้เอาเข้าไปตากยังไงเนาะ ป้านุชก็เปิดให้ดูนะนี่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 มันมีช่องของเขา ก็เอาเข้าไปตากนะทุกคนแมงวันไม่เข้าเนาะ สะอาดมาก เหมือนกับมุ้งแหละตาข่าย ดูนะทุกคนจ๋า ดูนะ <laughs> แมงวันไม่เข้านะทุกคนดู ไม่เข้าเลยสะอาดมาก วันนี้ตากแล้วก็กลับข้างเนาะเดี๋ยวก็เสร็จนะ ยังไงป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะ ทุกคนค่ะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ้า บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ วิธีตาก กล้วย
I dare you to fix me.